ม yup. <p are> ึงแน่โม้ไงหราไบไปบอมายุ mm ้งมายุ <c oughs> ้งเพาเขามันเออตัวเขาเห็ <c oughs> <c oughs> so ุรุ่นเมื่อตอนนั้นเนาะเพรพี่น้องในวันนี้บัรุ่นในวันนี้ใชมันแท่งบ่แท่งเลยพี่น้องเลยบาทเลยบาทแล้วพี่น้องเอาใส่คู่ที่จะมามาโซ่โซ่ทำกันเลยอุ้ยปักเยสบายดีพี่น้องเนาะมื่อนี้เราจะพาทุกคนไปกินปลาหน้าโคคือเก่านะเหล็บมื่อนี้ หลายคนที่จะไปน้เนาะก็คืออาจจะมีมึงกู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 มึงตากล้องตากล้องคอยแต่ตากล้องคอยคอยตากล้องนี่แหละสองสี่ห้าประมาณนี่หาหกคนเนี่ยอันนี้มีเวียดไหมนั่งมึงเราเองเาะเวียดด้วยชิจเจ้าชินเจ้าจะไปกันได้ตอเนาะตอนนี้ก็ช่วยแต่ขาคนปาดอะชิมาบ่กกนหลายคนจุดใต้ตอนนัดกันประมาณเจ้าคน ผู้หนไกันจีวงมากผู้นไ่กันจีวงมากบัจจุถ่ายเรือเรือสอามคนนี้เรือสี่ยาคนนีเน้เนาะ จัดไปตีนิโลแห้งอ่ะเรหโอ้ตองวเืคือดอกตัวนีเต็มอู้เต็มเต่าเต็มอูเต็มเต่าจยจืดเลยกินมากกูจืเายหเนีมนจมีหนาม้เออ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 กินมันี่ใครบอกที่ามเออมันโฟกัสลบดวเรืองดอกเรืองคือดอกตเนียเต็มอูเต็มเต่า มีซ่าถูกยต่หน่อยด้จิบี้อ่าเราออนี้เขาจีเอาใหม่กไปซักนาะพี่น้องซักซักหม้อซักใหม่ใหม่กันามันิบมีนไปวะมันชิบเป็นวิทย์เรวไปเอ้าจบจ่อเปนที่ว่าโอ้ยจับแมน

ทำ่ะไรวะจะไดมันแท่ง่ะแ wow, ี่น้องไ้บ้าได้อเอใส่คู่ทิ่สุดใช่มามาโซ่โซ่เลักเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย้ยมันเข่าโกนกับพวกหฮงน่ะได้พี่น้อง อุ้ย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 พีพีอุ้ยเขาลงน้เขาไปยังมาเป็นตะมวนเถอะอุ้ยอุ้ยึงเนี่มาแค่ไหเต้นขบโขบอยู่พี่น้องเลยยันมาทันป่าไปไปบอมาโยนมาโยนห่วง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 ไปยังนี่ เขามันเออตัวเขาเห็นรุ่นมื่อตอนนั้นเนาะป่อพี่น้องในวันนี้บัรุ่นได้ไหมเนี่ยเอ้าเอามาป่ะเอามาป่ะกี่เดียวสำนักเดียวบางฮันมันนะพี่น้องเออไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อาตีนเตี้ยเออไปเข้ามันก้อยเนาะโอ้ยพี่น้องพียเข้าใดเนี่ยเสียบแล้วพี่นี่เขาถ่ายปลาไปถ่ายเอารักแมนเนีาย นี oh. ่พ in ี it it ่น้องเอ้ยมันเลยพี่น้องกัดพลาดนะยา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 ออกยาออกทำอาไว้ทึ่งพี่น้องออามาปลาดุกไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยขั้นสั่นกันเลปลาดุกเนาะแกจะแบบเอาหนังใส่กระขูอุ้ยวันกี่เน่าแตกมันก็ได้ายมั้งอะไรเด้ออืมอ้าววายวายถ้าพี่น้องตอนนี้ก็ขวกินได้แบบนี้ได้สมีเลย เอาสมีก่อนเพว่ามันหอนมู่งหอนงามแน่ตัวนี้อันนี้ปลาโกสเนี่พี่พี่มุ่งงามเดว่าได้มาหรือความลำบากมันเห็ดยองแขนเหมือนที่ไหนจกโกสปลาอะไรอย่างเง้ยอันนี้ปลาเก็ตแบอัน huh. นี้ปลาเก็ตแลบอันนี้เอาไรอันนี้ปลาปากอ่าฮะตัวนี้บิ๊กบิ๊กเลยปลาอย่างนี้ปลาเขามันแบบตัวนี้เมื่อกี้นี้ก็เกือบได้แต่ว่ามันหวานแค่นน้ำบุพึง แฮบพึงเออพิ่าดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคั่วก่อนทั้นนี้กับนางไฟถ่ถาเห็ดไมโนยังอันนี้อันนี้เอาสีแหลเอาสีมันไปเห็ดอันก้อยก้อยเลยกับเอาเอาหัวมันครับกระดูกกลางมันเลยต้มส้มบานอุ้ยเข่าเลยนี่เข่าไอ้แม็กเลยนี่นะเปิดเบรกบ่างแบบนี่โอาเสาเนี่ยมองไม่อะหูอยู่ ดีเจเหรอโหใครจะไ้ก็ไ้เห็นเดือดจิบเวนว่าเหรอยบูป้นแล้ักว่ะไข่เต็มงเนี่ใครเต็ม้องไฮโปอะใครเต็ม้องคักว่ะยังเเป็นอยู่นางใส่โดอยูเลยก

ขี้เมียงลอะแต่ก็้าไหวได้น่าพี่น้องาแบบไหวแบบไหวแบบไหวเลยมันเป็นขี้เหี Mas ยง่ดจ้ะกินล้ถ้ามันเจาะจิ้วตัวมาผมองแต่เ้าพ่อหนังวัมันเป็นขี้เล่นเม่งงงเมื่อเชีด็กปห้างหแดงอีกมื่อนี่บ้านยาเดี๋ยวจหเต็มออเยอะจำหางหงแดงแดงอีกแล้ ตอนนี้ก็รงปาดเอาีคนี่เยวไ้หมแม่อะไรอปาครูอไปยังไงวว่นี่จังหวะนีมาแล้ก็ตัวใส่กับโบไลลงมือเหน่อยบาลงมือดะลงมือดะ ที่เราขับป่าเลยที่ว่างนะยังไงยังไงทีโอ้ยเมื่อนี่ก้อนต้องฮาดเนาะเออผู้น่ะตีนึงว้าาตีตังกากินผู้น่ะอันนี้ก้อยดีด้วยไหมอันนี้ก้อยซุ่มทำมคือต้องตีตังกาอันนี้พักอันนั้นเขาในป่านี่นเมื่อนี่เจ้าไปนับกองขี้หินเด้อนับเพื่อเปิดแล้วหายชีนครบหน่วยวะง่ายครบอยู่วะเปิด พ่อดีกว่าแสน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 หน่วยแสนแสนหน่วยหินอะแพงกว่าทรายเนาะแห้งแหงอะไรหินตัวเลอเหียแพงดีดังแพ้งแต่ว่าไปากินเลยั้งใจรอดถ้าเ่อเวื่ี่นี่ถ้าเ่อไฮผเอาเฮด้วยแผลด้วยโอ้ยเนาะอันนี้คือ ฟูนสมัครเอาม่เอ่นแอร์ออนแอเออออนแอร์ัดไปเราเนี่ยเอาอีกเสียเปียบอะไรกูเหมือนเสียเปียบอะไรน้ำที่ลงสวยขึ้นนะทวดเออเด้อเอเมันเมือกี้เด่แมงม่ลองเถออือปฐมเหตุไงปฐมเหตดเอ้ามหาวิทยาลัยเต็มบวกจะวะาี่พีอง ยกสดกำลังติดตามเขา่ะขออีกยินตอนสดเนียถาม้เหรน้ำตุ่มเนาะแ่นกลองงี้ได้กลองงี้าปล่อยปล่อยลังจักเพียนเดียวเนาะตามความพยายามบริการจับผมจัยังไงติดคอป๊าส่อไปที่กู้สู้ด้อ เฮ็ดอุ้ยเกลือมะเขือพืชบวงอือทางนี้กินหั่นก่อนไปทางนี้ก็เฮ็ดให้เฮาหูซึกแบบเขาบ่แซ่บแน่นอยนึงหั่นมาทางนี้ก็บ่แซ่บอีกมีแต่งานแต่จื่อคืออยู่หั่นมาทางนี้ก็จื่อคือกันโอุ้ยบ่ได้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  รู้รู้อย่างอตอนนี้เขาก็กินนี่ก่อนด้วยเป็นแล้วเขาใส่ม้องไว้แน่นอนกันว่าเช้าเมือ่อต่ออยู่บ้านต่ออยู่เพื่อนอีกคันใดคันไดคันโมไดก็ต่อต่อโมไดก็ต่อ